สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ Z TAE ซึ่งวันนี้ผมจะพามารีวิวที่โรงแรมแล้วก็นอกจากที่เดียวที่ผมรีวิวไปผมไม่มีไมค์ก็มีลมเข้าไมค์เยอะมากเลยมันไม่ได้ยินเสียงผมไงผมก็เลยไปซื้อไมค์มาแล้วครับวันนี้ผมก็ซื้อไมค์แล้วเดี๋ยวผมจะพารีวิวที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันดีมากมีวิวแบบโคตรเยอะเห็นเมืองเห็นอะไรที่แบบเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจะพาไปตามผมมาเลย ผมจะขึ้นไปนะดูแดดโคตรร้อนเลยตอนนี้ผมกับเพื่อนผมนะจะขึ้นไปดูบันไดเลยเฮียมันโอ้อะไรมันโคตรยาวเลยเฮียจะขึ้นยังไงมาตามผมมาเขาเหนื่อยเลย สุดท้ายผมก็ขึ้นมาถึงนะท่านผู้ชมเพิ่มเหนื่อยแล้วดูดิ ยาวชิบหายเลยก็เหนื่อยเลยก็ถึงมีวิวมีลมแบบ โคตรเย็นเลยดูให้ตายสิดูดิแบบวิวแบบโคตรเท่ถ้าใครได้มาที่นี่ก็แบบจะติดใจก็ไม่อยากกลับบ้านนะเพราะว่าวิวแบบ เขาดีแล้วดูเพื่อนผมนี่เฮียมันนั่งทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ เธอยืนอย่างโง่นะท่านผู้ชมแล้วผมจะพาไปชมวิวที่ตรงนี้ แดดมันร้อนมากเลยใส่หมวกก่อน ตามผมมาเลยเดี๋ยวพาไปชม นี่ก็คือที่ วิวที่บ้านผมเองนะครับดูดิบ้านผมก็ใหญ่มากเลย แบบว่าโอ้โหไม่รู้จะพูดไงมันแบบดีมากเลยตรงนี้เป็นวิวที่เห็นหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งบ้านที่อยู่ตรงไหนอยู่ซอกไหนก็เห็นหมดเลยนะ ไม่มันจะอยู่ตรงไหนก็เห็นหมดแล้วก็มีวิวมีต้นไม้
ร้อนมากแดด
มันก็ร้อนมากเลยครับตอนนี้ผมไม่รู้ผมมาถ่ายทำเหี้ยอะไรมันร้อนมากเลย แล้วก็มีต้นไม้อีกดูดิให้ตายสิต้นไม้แถวนี้แบบ ต้นไม้โคตรเยอะมีภูด้วยมีภูแล้วก็ เท่มากเลยถ้าใครอยากให้ผมเข้าไปในป่าก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปในป่าผมจะไปอยู่ในป่าหนึ่งคืนใช้ชีวิตรอดในป่าให้ดูเลย ตามมา ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่สวยมากเลยนะครับวิวแบบโคตรดีมีลมด้วยมันต้องได้แบบเสียตังค์นะถ้าใครไม่เสียตังค์ก็มาที่นี่ไม่ได้เพราะว่า เป็นวิวที่ดีมากแล้วก็เราต้องได้เสียตังค์เยอะนะเสียตังค์แบบโคตรเยอะเลยถ้าใครไม่มีตังค์ก็มาไม่ได้ที่นี่ก็ต้องใช้ตังค์มานะแล้วเพื่อนผมก็ไม่ได้ใช้ตังค์เพราะผมขโมยมา ผมก็ขโมยมาเลยผม
เป็นเล่น
แล้วก็ทางหลังผมก็จะเป็นวิวนะ เป็นวิวแบบดีมากนะดูดินั่นก็เป็นสนามบินของพวกเรานะเห็นไหม แบบโอ้โหทางมันโคตรยาวเลยเป็นสนามบินแบบ
โคตรยาวเลย 10 กว่ากิโลครับ
โคตรเท่เลยก็ใครอยากดูก็มาดูนะแล้วเห็นตรงนั้นไหม มันเป็นแบบโอ้โหเป็นบัตรเป็นบัตรบ้านผมเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดู ซึ่งที่เห็นนี่ก็เป็นวิวนะเป็นวิวบ้านผมเองนะครับ
โคตรสวย
มีวิวสวยมากๆเลย นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือที่ผมบอกว่าต้องเสียตังค์ถึงจะเข้าได้นะ ดูดิมันเป็นโรงแรมอ่ะแบบเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านไปเป็นโรงแรมหนึ่งโรงแรมหนึ่งไปถ้าผมมีตังค์นะผมจะไปแต่เศรษฐกิจผมไม่ดีไงไม่มีตังค์ก็เข้าไปไม่ได้ รอผมมีตังค์ก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปทีละบ้านให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง
ถ้าใคร อยากให้เข้าไปก็ช่วยกดติดตามก็กดไลค์ด้วย
กดแชร์พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์
เดี๋ยวพวกเราจะพาเข้าไปดู
ใช่ใช่